เมื่อเวลาประมาณ 5:30 น.ของวันที่ 20 มีนาคม 2567 ร้อยตำรวจโทจิเรศ พรามน้อย รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสาคร รับแจ้งเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนพยายามชิงทรัพย์ ที่ร้านโชห่วยในซอยประกันสังคมเก่า ตำบลมหาชัย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์สภ.เมืองสมุทรสาคร พบนายสมหมายอายุ 68 ปี เจ้าของร้านบอกว่า ก่อนเกิดเหตุขณะที่ตนกำลังเปิดร้านอยู่ ได้มีชายหนึ่งคนเป็นวัยรุ่น รูปร่างท้วม ผิวดำแดง สูงประมาณ 170 เซนติเมตร มาขอซื้อเบียร์2 ขวด พอตนหยิบเบียร์ให้ก็บอกขอซื้อบุหรี่อีก พอตนหันไปก้มหยิบบุหรี่ เขาก็บอกว่าลุงอยู่เฉยๆนะ ผมยิงนะ ซึ่งพอตนเห็นปืนก็กระโดดและจับข้อมือของคนร้ายไว้ จากนั้นก็ฉุดกระชากไปมา จนถึงกลางถนน ปืนก็เกิดลั่นขึ้น ส่วนคนร้ายก็วิ่งไปขึ้นรถตนก็ตามกระชากตัวลงมาโดยคิดว่าจะจับคนร้ายให้ได้ แต่สุดท้ายตนหมดแรงประกอบกับเจ็บที่ขาด้านขวา คนร้ายจึงรีบขับรถจักรยานยนต์ PCX สีแดงหนีไป โดยตนคิดว่าคนร้ายนั้นจะตั้งใจมาเอาสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 3 บาทของตนที่ใส่เป็นประจำแน่นอนค่ะ ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว และจะได้เชิญผู้เสียหายไปให้การเพิ่มเติมอีกครั้ง และจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดระแวกใกล้เคียง เพื่อติดตามคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
พอก้มมันได้มือยิงลง อยู่เฉยๆนะผมยิงนะ
เหรอ
ผมก็เลยเอ้ยปืนนี่ว่ะเอาผมก็โดดบับเลยจับไอ้ตรงข้างบนมันเนี่ยยังไงมันก็ไม่มันกระชากไม่ได้มันกระซิน
เออ เออ
ก็จับอยู่เงี้ยจับไปจับมาก็ลั่นไปลั่นมาวิ่ง ไอ้อะไรเงี้ยก็จนไปกลางถนน
เหรอ อืม
กลางถนนก็ปืนก็ลั่น
เหรอ
ลั่นลั่นแล้วนี่ก็มันก็ขึ้นรถเลยอ่ะ
อืม